สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูรถเก๋งเชฟโคโลราโดกันนะครับ ปี 13 นะครับ นี่ครับ เครื่องดีไอเย็นเลยนะครับคันนี้ นี่ครับ คันนี้จะมีตำหนิสีนะครับผม นี่ครับตำหนิสี แล้วก็ตำหนิตรงนี้ครับ น่าจะเป็นกิ่งไม้มั้งครับ ล้มใส่ครับ ไม่ได้คว่ำนะครับ เพราะว่าเม็ดอาร์ตอยู่ครบ นี่ครับ เม็ดอาร์ตอยู่ครบหมดเลย นี่ครับ เม็ดอาร์ตครบ มีเก็บงานสีครับ ถ้าเก็บงานสีก็สวยนะครับคันนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็ต้องประตูก็สวยครับ ก็มีเก็บงานสีครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ แค่นั้นเอง <coughs> นี่ครับ รถทรงสวยอยู่ครับ แต่สีเขาทำมาไม่สวยนะครับ โบหนาไป นี่ครับ ชมภายในครับ กระจกไฟฟ้านะครับผม คันนี้ ปรับข้างไฟฟ้านะครับ กระจก นี่ครับ เปิด cab ได้ครับ smart cab นี่ก็สวยนะครับ เมคอาร์ตอยู่ครบครับ นี่เลย ใครทำราคาได้ไปทำเลยนะครับ เพราะว่าร้านเราขายส่งครับ ไม่มีเวลาทำนะครับ นี่ครับ ภายในสวยๆเลยครับชมคลิปสตาร์ทรถนะครับนี่ครับ เกียร์ธรรมดา ภายใน นี่ครับ ไม่มีไฟอะไรโชว์นะครับ เลขไมล์203,000 โลนะครับผม นี่ครับ แอร์เย็นเลยครับคันนี้ ชมคลิปเครื่องกันครับเครื่องนิ่งๆเลยนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับบิ๊กซีนาดีอุดรธานีนะครับสวัสดีครับผม